สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ หลังเจ๊หนึ่งออกแฉไปนะครับ ลูกค้าก็เพิ่มขึ้นนะครับ มาลองตั้งแต่หัววันเลยนะครับ ขอบคุณรายการแฉด้วยนะครับ ขอบคุณพี่มดดำและทีมงานด้วยนะครับ ส่วนมากลูกค้าจะทำการบ้านไปแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
นี่ ส่วนมากลูกค้าจะไม่ค่อยดูป้ายเท่าไหร่เลยนะครับ ผมเห็นส่วนมากก็จะจดเลยนะครับ ส่วนมากจะทำการบ้านมาแล้ว
การบ้านมาหลายวันแล้ว
พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
สตูลครับ
สตูล โอ้โห เชียงรายก็มีนะ มีเชียงรายด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งตอนยำกันนะครับ ตอนนี้เจ๊หนึ่งก็เริ่มยำแล้วนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ยำปูม้าพิเศษกุ้งสดไข่อ่าไข่ปลาหมึกไข่แล้วก็มีพิเศษไข่ปูนะคะ เยอะต้องเพิ่มน้ำยำให้ละเดี๋ยวไม่ถึงใจ
กลัวเผ็ด
<laughs> น้ำยำเยอะค่ะเพราะไม่เพิ่มก็ไม่ได้มันก็จะจืดไปเลย
ปูไข่ด้วยเหรอเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ โอ้ได้มาสดๆร้อนๆเอาอันนี้ลูกไปสามพัน
ตรงที่รอเลยครับ คราวที่แล้วมาไม่ได้กิน
อ๋อคราวที่เราก็มาใช่ไหมครับ
เพราะอะไร
ทำไมไม่ได้กินอ่ะ
วันนี้เที่ยว
ร้านปิดเหรอครับ ร้านปิดใช่ไหม
คนเยอะ
อ๋อ
พก
แล้วกลับกรุงเทพไปก็ถึงน่าจะถึงตีหนึ่งก็เลยเออถอดใจ
พกพกเวลามาน้อย
คราวนี้แบบพอดีลงใต้ไปเที่ยวหลีเป๊ะ เลยเลยขับมาแวะ
คือผ่านประจวบต้องแวะนะ
ตั้งหมุดมาเลย
<laughs> สำหรับคนที่มาไม่ถูกนะครับ ก็สามารถปักหมุดมาได้นะครับ ผมทำหมุดไว้ให้แล้วนะครับ มีไข่ด้วยนะ
ที่ไม่เทจะให้ดูปูไข่ นี่เลย ทั้งสองตัวเลยนะคิดว่าได้ตัวเดียว
เป็นความโชคดีนะ ไม่ได้มีทุกตัวนะครับ
แล้วเมื่อวานไม่มีปูนะคะ ได้ไม่เยอะวันนี้ได้มาหกโลได้
ต้องขอบคุณพี่มดดำด้วยเนาะ
ได้ค่ะ
และทีมงานด้วยนะครับ แล้วพี่มอสด้วยใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
น้องมอส นี่ค่ะปูม้าพิเศษ ไข่ปูหมึกไข่ กุ้งสดหอยแครงค่ะ เมนูต่อไปนะคะ
ใส่ไข่ปลาเรียวเซียวด้วย
เพิ่มเหรอ
ใส่ใส่มา
อ๋อมี ทำไมเจ๊มองไม่เห็น เจ๊ไม่ได้อ่าน เจ๊คิดตามไม่ใส่นี่แหละ อ่า จุกไปเลย จุกไหม
จุกแน่นอนเลย
อันนี้ก็เหมือนเป็นเมนูใหม่นะ
อ่า อันนี้คิดขึ้นเองค่ะ ตามใจปากเลยค่ะ เมนูที่ร้านจ้า
เมนูต่อไปนะครับ เป็นยำยกร้านนะครับ สำหรับยำยกร้านก็มีทั้งหมด สิบสอง อย่างนะครับ เราไม่ชอบอันไหนก็สามารถเพิ่มสิ่งที่เราชอบได้นะครับ บางคนชอบเข้าใจผิดนะว่าเราร้านเราตั้งอยู่หัวหินไม่ใช่นะครับอำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองกับหัวหินนี่ห่างกันเกือบร้อยโลนะครับ
ไม่เกือบอะร้อยโลนี่แหละ
ใช่ใช้เวลาเดินทางก็เกือบชั่วโมงเลยเจ๊หนึ่งนะ
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงประมาณหนึ่งชั่วโมง ภูเขาก็โล
เป็นคำถามที่เยอะที่สุดเลยว่าทำไมเจ๊หนึ่งไม่ไปเปิดกรุงเทพบ้าง เรายังไม่พร้อมนะเจ๊หนึ่งนะ
ไม่ชอบไม่ชอบไปกรุงเทพ
ด้วยหลายๆอย่างเลยนะครับ
ชอบให้คนกรุงเทพมา <laughs> ชอบให้คนกรุงเทพมา
น้ำลายแตกหรือยังครับ <laughs> เบิ้ลไข่ปูใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
พิเศษไข่ปู
โอ้โห กินยกร้านนี่ต้อง cardio สามวันนะครับ <laughs>
แซลมอนชิ้นแรกของวันนี้คือ
ชิ้นแรกเลยเหรอ สีสดมากเลยนะ ของทุกอย่างขึ้นไฟนี่เงาแวบเลยนะพี่เต้ ดูไข่ปลาเลย ไข่แดง ของทุกอย่างเราจะนึ่งมาหมดแล้วนะเจ๊หนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เยี่ยวม้าไข่แดงนะครับ
ทำสุกแล้วค่ะ
ผ่านการนึ่งมาหมดแล้วนะครับ
ร้อยค่ะ
ของใครเอ่ยให้น้องถ่ายไหมใครถ่าย
ยำยกร้าน โน่นเจ้าของตัวอยู่โน่นมาทางนี้เลยค่ะลูกมาถ่ายทางนี้เดี๋ยวพี่หนึ่งโรยผักแล้วมันจะไม่สวย
เมนูต่อไปเลยจ้า
เดินมาเลยซ้ายมือเจ๊เลยก็ได้ค่ะลูกมา
เมนูต่อไปนะครับ เป็นยำแซ่บหมึกไข่นะครับ ไซส์สองร้อยห้าสิบใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ได้ค่ะ
สตาร์ทตั้งแต่ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับ ถึงสี่ร้อยก็เคยมีนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ
แต่ว่าหายากนะครับ
แล้วแต่วันมันแล้วแต่วันช่วงนี้หายากหมด
บางบางเดือนก็ไม่มีเลยนะครับ มาตรฐานก็จะอยู่ที่ร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบนะครับ ประมาณนี้
อันไหนสองร้อยห้าสิบสองห้า
ทะลุแมสเลยว่าคั่ว
น้องจ๊ะหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ยกร้านพันสองเพิ่มพิเศษปูไข่ปู
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
จ้ากับเมนูหมึกไข่ยำแซ่บค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ
ไข่แมงดาไข่ปูค่ะจ้ากับเมนูไข่ปูไข่แมงดาค่ะ
เมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปนะครับ สามไข่แซลมอนกุ้งสดนะครับ สามไข่แซลมอนกุ้งสดอยู่ที่เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
ห้าร้อยบาทค่ะ
เดี๋ยวนี้ขอวอล์กไปทางโน้นหน่อยนะ สำหรับคนที่จะมาร้านเจ๊หนึ่งนะครับ สามารถปักหมุดมาก็ได้นะครับ หรือว่าสอบถามนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด นะครับ จะอยู่ทุกวันจันทร์กับอังคารนะครับ เปิดร้านตั้งแต่ สี่โมงถึงสองทุ่มครึ่งนะครับ
อ่า กุ้งสดสามไข่แล้วก็แซลมอนนะคะอันนี้
ต่อด้วยแซลมอนนะครับ
อ่า
ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนู
กุ้งสดสามไข่แซลมอนค่ะ นี่เลย
เมนูต่อไปเลยจ้า
ยำแซ่บแซลมอนค่ะ กับหมึกไข่นะคะ
ยำแซ่บ ก็คือลาบนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ร้อนนะเจ๊หนึ่งนะ
ร้อนทุกวันเลย
สำหรับ สำหรับเดือนเมษายนนะครับ สงกรานต์นะครับร้านเจ๊หนึ่งไม่ปิดนะครับ แต่ว่าช่วงกลางๆเดือนเมษายนนี้อาจจะหยุดนะเจ๊หนึ่งนะแต่เราจะแจ้งให้ทราบหน้าเพจนะครับ
กลางเดือนอะไรต้องหลัง
หลังเดือนหลังเดือนอ่าประมาณประมาณที่สิบเจ็ดนะเจ๊หนึ่งนะประมาณนะครับ
หลังสงกรานต์ค่ะ
สิบเจ็ดสิบแปดนะครับ เมษายนนะครับ อาจจะหยุดนะครับ ลองเข้าไปดูหน้าเพจก่อนนะครับ เราจะแจ้งให้ทราบนะครับ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เต็ก
ใส่ผลไม้รวมด้วยเหรอแอมแซ่บ
ลูกค้าเขาบอกกินนะ
อืม
เขากินได้อ่ะ
ไม่ค่อยได้ออกนะยำแซ่บใส่ผลไม้รวมนะครับ ก็มีมาสั่งนะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะครับ ยำแซ่บผลไม้รวมนะครับ ใส่แซลมอนด้วยนะครับ หมึกไข่นะครับ เผื่อใครจะไปสั่งตามก็สั่ง เมนูยำแซ่บหมึกไข่แซลมอนนะครับ ผลไม้รวมนะครับ เมนูนี้นะครับ
เดี๋ยวค่ะเรียบร้อยค่ะ
อันนี้อันนี้ปลาร้าหนึ่งชุดนะคะ
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยนะคะกับเมนูสามไข่ค่ะเมนูต่อไปจ้า
อันนี้อันนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ
เมนูต่อไปนะคะแซลมอนพิเศษผลไม้รวมไข่ปลาค่ะไม่ล้าเผ็ดน้อย
แซลมอนพิเศษนะครับ ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
จ้าแล้วก็เพิ่มไข่ปลาหนึ่งร้อยบาทเป็นสามร้อยห้าสิบนะคะ
บางเมนูเราจะไม่แจ้งราคาให้นะครับ
จ้าเพราะมันเป็นเมนูตามใจปากอะนะคะมันจะมีวัตถุดิบเพิ่มหน้าร้าน
เพราะว่าลูก ใช่ใช่
ให้ลูกค้ามาจัดสรรเองหน้าร้านเลยค่ะสามารถสั่งบวกบวกบวกกันได้นะคะ
เพราะเมนูเนี่ยเราไปแจ้งหน้าเพจให้แล้วนะครับ
พี่ชู
สามารถเข้าไปดูเมนูได้ที่เพจเลยนะครับ เพราะลูกค้าบอกว่าเจ๊หนึ่งเอาเมนูแบบคลิปนั้นคลิปเนี้ยเจ๊หนึ่งไม่รู้นะครับ
ฟิลฟิลฟิลที่เขียนว่าพี่ชูนี่คือใครอะ
ตาชูตาชู
ชูเราเหรอ
รู้จักไม่ใช่ตาชูอีกตาชูนึงตาชูที่อยู่เนี่ยที่มาพูดเสียงดังเมื่อกี้เออมีลายมีอะไรมีหมดอะเขาแหละแต่เดี๋ยวเขาก็มา
แซลมอนพิเศษนะครับ
เขามีแยกน้ำชุดหนึ่งไหม
สั่งไม่ถูกนะครับ เข้าไปดูที่เพจได้เลยนะครับ
อะไรนะคะได้ค่ะ
ได้จ้าสำหรับร้านเจ๊หนึ่งนะครับ ไม่รับโทรจองนะครับ โอนตังก็ไม่รับนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ
จะมาสดหน้าร้านนะครับสี่โมงนะครับ
จ้ะเรียบร้อยค่ะอ่ากับเมนูผลไม้รวมพิเศษแซลมอนไข่ปลาค่ะเมนูต่อไปนะคะ
ส่วนเมนูนี้นะครับ ก็เป็นเมนูสามไข่นะครับวันนี้สามไข่ออกดีนะครับ
ใส่ข้าว ตามด้วยไข่ปูนะคะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูสามไข่นะคะ
ยำได้แล้วนะคะคุณปูน
เรียบร้อยนะครับ กับเมนูสามไข่นะครับ
จ้า
ฮัลโหลค่ะ ทำไมไม่พูดอ่ะ
ใส่กับคนเมื่อกี้อ่ะ
เนี่ยเนี่ยบินนะ
ต่อด้วยเมนู
แซลมอนหมึกไข่กุ้งสุกค่ะ
แซลมอนหมึกไข่กุ้งสุกนะครับ เมนูนี้นะครับ
ในปลาร้าโพดม่วง
สิบสามอยู่ไหมคะ คิวที่สิบสาม ปลาร้าไหม คะ จะได้ไม่ต้องโทรพี่ลูกค้า ไม่บอก
เรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่กุ้งสุกแซลมอนค่ะ เมนูต่อไปนะคะ
เมนูนี้นะครับเจ๊หนึ่งเป็นเมนูอะไรเอ่ย
หอยแครงกุ้งสดหมึกไข่ไข่ปลาแซลมอนค่ะ
ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ต่อไปกันเลยนะครับ เมนูต่อไปนะครับ ปูม้ากุ้งสดสี่ไข่นะครับ
ตามด้วยแซลมอนนะคะ
เรียบร้อยนะครับ
จ้ากับปูม้ากุ้งสด สี่ไข่แซลมอนค่ะ
เมนูต่อไปจ้า เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ กับเมนู
ไข่ปลาไข่ปูแซลมอนหอยแครงค่ะ จ้าต้องอ่ารอประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะพี่แล้วจดออเดอร์ด้านหน้าคุณพี่สะดวกรอไหมคะ
ไหวไหม
ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆอะค่ะ
ถ้าศุกร์เสาร์นะครับคนจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นวันถนนคนเดินนะครับ
แล้วแม่ก็ไปเดินเที่ยวชิลๆก่อนเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวหนูโทรตามค่ะ
สำหรับวัตถุดิบนะครับ ผักนะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ สามารถ mix เมนูของตัวเองได้เลยนะครับ
องุ่นมีหลายสีแล้วนะคะตามหน้าแล้วตอนนี้เยอะเริ่มเยอะค่ะ เราจะใส่สามสีเหมือนเดิมแล้วนี่ สั่งไว้หรือยังคะ สั่งไว้หรือยัง จ้ากับเมนูไข่ปูไข่ปลาหมึกอ่าไข่แครงแซลมอนค่ะผลไม้รวมนะคะ เมนูต่อไปจ้า
เรียบร้อยครับ
เหมือนฝาปิดไม่สนิท
สำหรับวันนี้นะครับ ผมและเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก
คิวสิบห้าค่ะสิบห้าอยู่ไหมคะ
Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
แม่ใครฟังเสียงโทรศัพท์ด้วยนะ
ไม่รับไม่ทำใช่ไหม
แน่นอน แน่นอน